แต่มันก็สบายเนาะ เวลาเราตื่นเช้ามามาตักน้ำอยู่นี่เลย ล้างหน้าซักเครื่องได้เลย <laughs> แต่หมู่บ้านแห่งนี้รวมๆแล้วก็คือแบบคัก ทุกคนน่าอยู่แบบมึงดู บ่อนหาหาปูหาปลาก็อยู่ใกล้ๆเฮือน
อันนี้ตัวนี้นะที่เพิ่นเฮ็ดอันเฮาเห็นอยู่นี่เนาะเขาเจ้าเฮ็ดเพื่อป้องกันโควิดเนาะ
สบายดีทุกคนมาพบกับนุ่นคือเก่าเนาะมื้อนี้นุ่นน่ะมาอยู่ที่บ้านห้วยใค้เนาะเมืองต้นเผิ้งแขวงบ่อแก้วเนาะซึ่งเป็นหมู่บ้านน้อยๆอยู่จอมเขาคือเก่าเนาะทุกคนก็คืออ่าหมู่บ้านแห่งนี้ก็คืออ่าเป็นบ้านของชนเผ่ามูเซอเนาะทุกคนบรรยากาศในบ้านเพิ่นจะเป็นจั่งใดก็บ่รู้แต่ว่านุ่นได้ขี่รถอ่าผ่านมาเนาะแรกๆก็ว่าสิมาพาทุกคนชมบรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านนี้แต่ว่านุ่นได้ขี่รถกายไปเมืองเมิงก่อนเนาะเพราะว่าจะไปเบิ่งบ่อน้ำร้อนเนาะหลังจากที่เบิ่งบ่อน้ำร้อนในมื้อเดียวกันเนาะเบิ่งบ่อน้ำร้อนแล้วแล้วก็ขี่รถกลับมาแล้วก็มาชมบรรยากาศหมู่บ้านมูเซอคือเก่าเนาะแล้วก็สิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศเนาะอยู่ในบ้านว่ามันเป็นจั่งใดเขาอาศัยอยู่แนวใดเนาะหมู่บ้านหนึ่งที่อั่นเราไปมื้อก่อนก่อนหั้นก็เป็นหมู่บ้านมูเซอแต่ว่าเราลองเอามาเปรียบเทียบกันว่าหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านนั้นมันจะคือกันบ่เนาะทุกคนเนาะลองไปรับชมบรรยากาศกันเลยไปกันเลยหมู่บ้านแห่งนี้เนาะทุกคนมันก็จะตั้งอยู่ตามตามสันเขาเลยทุกคนก็คืออยู่แคมป์เลยแต่ว่าบ้านนี้จะมีไฟฟ้าเนาะทางมันก็จะดีกว่าทางที่เราไปเมืองเมิงกลับมาเนาะหมดสภาพเลยทุกคนก็คือนุ่นมาก็ห่ำฝนนี่ผมก็เปียกคือฝนตกแรงเนาะตอนมาแล้วก็ทางก็บ่ดีทางเปื้อนหลายเนาะทุกคนนุ่นก็สู้ซนไปนำภาพบรรยากาศให้ทุกคนเนาะ <laughs> มาติดตามรับชมนำกันก็คือตอนนี้ก็มาแวะอยู่หมู่บ้านนี้ก็คือแบบอ่าทำอิฐว่าสิบ่แวะแล้วแต่ว่าหมู่บ้านนี้น่าสนใจได้ทุกคนพอจะขี่รถกายไปอู้หมู่บ้านนี้มันมีความน่าสนใจก็คือมันมีน้ำเนาะน้ำผ่านในกลางบ้านเลยทุกคนเราจะไปเบิ่งว่าบ้านนี้แบบก็จะมีคนอยู่บ่จะมีคนมาอู้ลมนำเราบ่ประชาชนอยู่ในบ้านนี้นะทุกคนเราเราลองไปกันเนาะหมู่บ้านเพิ่นจะเป็นแบบนี้เลยเนาะทุกคนก็คือมันก็จะคือคือคล้ายๆคือกันเนาะหมู่บ้านที่นุ่นพาไปก็ส่วนหลายจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่สันเขาเนาะทุกคนแต่ว่าแบบหมู่บ้านนี่ก็สะอาดได้ทุกคนแบบมันอยู่มันมันอยู่ต่างเมืองเนาะอันนี้เป็นเมืองต้นเผิ้งแต่บ่ได้อยู่ชายแดนเด้อตัวนี้น่าจะอยู่ใกล้ๆฝั่งพม่าทุกคนแต่ก็บ่เบิ่งบ่เห็นได้พม่านะเห็นแต่น้ำของแล้วก็เลียบฝั่งนั้นก็จะเป็นรั้วสวนไร่นาของพม่าทุกคน อืม เฮามานี่ก็แลงแล้วได้ทุกคน ประมาณ นี่ก็ประมาณ สี่โมงห้าโมงแล้วเด้อทุกคน แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังไปเฮ็ดเวียกไปฮั้วไปสวน ยังบ่มีผู้ใดอยู่บ้าน เฮาเห็นแต่เด็กน้อยกับผู้เฒ่าอยู่ทางหน้าบ้านเนาะ ตอนนี้ฝนกำลังตกลงมาอีกแล้ว ส่วนหลายเรือนเพิ่นก็จะคือแบบจะเป็นไม้เหี้ยเนาะ จะเอาไม้เหี้ยสานเนาะ แล้วก็บางเรือนก็จะมุงสังกะสี แต่ว่าบางเรือนก็จะมุงหญ้าคาคือเก่าเนาะทุกคน หมู่บ้านเพิ่นก็สิยาวเนาะ เห็นแบบน้อยๆแต่ว่าน้อยยาวอยู่เด้อทุกคน คือเมื่อกี้เฮามาจอดรถเนาะ เฮาก็ได้ลงไปล้างตีนอยู่อันแคมป์น้ำเลย อยู่แคมป์หมู่บ้านนี่เลย ก็คือเห็นอันนายทุนเนาะ เขาเจ้าก็มาซื้องัวซื้อควาย ก็น่าจะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ แต่เฮาบ่เห็นไผเลย เฮาเข้ามาน่ะ นี่เรือนทรงรูปเก่าเลย เป็นแบบนี้เลย นี่น่าจะเป็นบ่อนนั่งเล่นของเพิ่น กินข้าวแล้วลงมานั่งเล่น <laughs> นี่ทุกคน ทุกคนได้ยินบ่ที่นุ่นว่ามีน้ำห้วยน้ำติดแคมป์บ้านเลย นี่เป็นห้วยน้ำอยู่เทิงหมู่บ้านเพิ่นเลยเด้อทุกคน นี่เป็นห้วยน้ำที่อยู่เทิงหมู่บ้านเพิ่นเลย จะมีเฮือนอยู่แคมป์น้ำแบบนี้เลยทุกคน มีเฮือนเฮือนแบบนี้เลย คิดว่าแบบคิดว่าเขาเจ้าบ่อยู่แต่ว่าก็ก็มีคนอยู่อยู่เฮือนหลังนี้ สบายดีแม่ ไปหยังมาเนาะ ฮะ อ๋อ ไปสวนวะ อ๋อ ไปสวนมาทุกคน อืมโดยทุกคนก็คือเมื่อกี้เขาก็สบายดีแม่เพราะว่าเพิ่นนั่นไปฮั้วไปสวนมาเนาะ ตอนนี้ก็คือนุ่นจะว่าแบบนี่เฮือนที่แบบเป็นเอกลักษณ์เลย ก็คือเพิ่นจะเอาเป็นไม้เหี้ยหมดเลยทั้งเป็นเฮือนทรงเฮือนเนาะ แล้วก็มุงหลังคาก็เป็นไม้เหี้ย แล้วก็จะใส่แต่อ่า เป็นไม้หยังเขาเอิ้น พวกไม้หยังก็อยู่ป่าอันพวกตาวเนาะ เขาเจ้าใส่ข้างหน้าน่ะ มันจะบ่เป็นหญ้าก็ อันนั้นจะเป็นพวกตาวโดย แล้วก็เพิ่นจะใส่ไม้หมดเลยทั้งเฮือนนี่ แต่ว่าเราสิเข้าไปในเรือนก็คือว่าบ่บ่เห็นคนใด เรือนหลังนี้เนาะมันจะเป็นแบบเป็นไฮไลต์เนาะทุกคนเป็นเป็นไฮไลต์ของบ้านนี่แบบแต่ก่อนน่ะ เขาเจ้าจะตั้งเป็นเรือนแบบนี้ แต่ว่าอ่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็เลยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าเรือนแบบนี้ก็ยังมีหลายเนาะทุกคนแต่ว่านุ่นเอาเรือนหลังนี้มายกตัวอย่าง เพราะว่ามันมันจะอยู่แคมป์น้ำแบบนี้แหละโอ้ยเราก็บ่ย้านน้ำใหญ่เรามาตั้งเรือนอยู่แบบนี้เลยทุกคน แต่มันก็สบายเนาะเวลาเราตื่นเช้ามามาตักน้ำอยู่นี่เลยล้างหน้าซักเครื่องได้เลย <laughs> มันสบายเนาะคนเฮาแบบผู้ใดมักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นได้เนาะแต่หมู่บ้านแห่งนี้รวมๆแล้วก็คือแบบคักทุกคนน่าอยู่แบบมึงดูบ่อนหาหาปูหาปลาก็อยู่ใกล้ๆเรือน แล้วก็บ่อนหาหน่อหาแนวอยู่แนวกินก็คือทางเทิงก็เห็นเขาเจ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงอิหยังก็เห็นมีหนองปลาเนาะทุกคนเราจะเข้าไปเบิ่งอยู่ในบ้านอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราย่างมาเราจะย่างมาทางเลียบทางอ่าหมู่บ้านทางเขาเจ้ามาน้ำเนาะมาทางน้ำมาแบบมาซักเครื่องซักหยังมาใช้น้ำโดยทุกคนหลังจากที่นุ่นพาทุกคนอ่าชมเบิ่งบรรยากาศเนาะบ้านที่อยู่แคมป์น้ำเนาะเมื่อกี้ก็คือแบบเป็นเรือนเนาะบรรยากาศมันก็โอ้ดีหลายเด้อทุกคน ตอนนี้ก็คือนุ่นจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศบ้านข้างในบ้านนะว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งใดมันน่าอยู่บ่เฮาสิอั่นเฮาสิได้สัมภาษณ์เขาเจ้าบ่แต่ว่าแบบฝนตกแบบนี้นะฝนตกแยะๆอยู่ทุกคน
สบายดีอ้ายเข้าไปได้บ่
ได้
อ๋อ นี่ทุกคนนุ่นก็ถามสบายดีเพิ่นเนาะ อันนี้ตัวนี้นะที่เพิ่นเฮ็ดอันเฮาเห็นอยู่นี่เนาะ นุ่นก็ได้ถามว่าเพิ่นค้ำบ้านบ่หรือว่าแนวใด เขาเจ้าก็ว่า เขาเจ้าเฮ็ดเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายจากภายนอกเนาะ ก็เลยนุ่นก็ถามว่าแม่นแม่นหยัง เขาเจ้าว่าป้องกันโควิดเนาะ เออ ทุกคนเฮาก็เข้าใจแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นอ่าเชื่อถือแบบอ่าสมัยก่อนหั้นน่ะทุกคน เพิ่นก็เลยคิดว่าสิ่งชั่วร้ายจะบ่เข้ามาทำลายเฮาหั้นน่ะ เวลาเขาเจ้าเฮ็ดยันแบบนี้ปะไว้เนาะ ตอนนี้คือนุ่นจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งอ่าบรรยากาศในเรือนครัวเพิ่นเนาะ การอยู่การกินของเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินนี่ โอ้จักเพิ่นต้มหยังบ่รู้เนาะทุกคนนี่สบายดีอ้ายเฮ็ดหยังอยู่เด้
ไปสวนมา
ไปสวนนี่แม่นไปเฮ็ดหยังน้อ
อ๋อ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อ๋อ อยู่บ้านนี่แม่นมีไฟฟ้าแล้วเนาะตามที่เฮามาแม่นเนาะ
แม่นแหละ ไฟมีแล้ว
สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่มันมีบ่
เออ อินเทอร์เน็ตนี่ลิ้นบ่ได้ มีแต่โทรหากันซื่อๆ
อ๋อเนาะ อัน อาชีพหลักๆของประชาชนอยู่บ้านนี่น่ะเขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อ
อ่า ก็เฮ็ด ໄຮ່ເຮັດສວນຫັ້ນແຫຼະ
นาบ่ได้เฮ็ดหวะ
ນາກໍບາງເຮືອນກໍມີ ບາງເຮືອນກໍບໍ່ມີ ເພາະວ່າສ່ວນໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ຈະມີແຕ່ພູແຕ່ຜາ
อ๋อเนาะ อันหมดบ้านนี่แม่นຊົນເຜົ່າຫຍັງ ຫຼືວ່າມີຫຼາຍຊົນເຜົ່າ ຫຼືວ່າມີແຕ່ຊົນເຜົ່າດຽວຢູ່ບ້ານນີ້
ອ່າ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນຊົນເຜົ່າມູເຊີ
ອໍ ຊົນເຜົ່າມູເຊີເນາະ ຂອບໃຈອ້າຍເພິ່ນເນາະ ໃຫ້ການສຳພາດເນາະ ໂດຍທຸກຄົນ ສຳລັບ ອີ ພີ ນີ້ກໍຈະສິ້ນສຸດພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຄືนุ่นพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศที่บ้านห้วยไข่เพิ่นเนาะ ชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนอยู่บ้านนี้เนาะ สำหรับไผที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้นุ่นเด้อแด่เด้อทุกคน สำหรับมื้อนี้สบายดี